สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผม ICECHANUT Gamer TV นะ วันนี้ผมจะมาเล่น เอส จี เจ็ดเจ็ด นะ โอ้ไม่ค่อยสบายนะครับ เสียงก็เลยไม่ดีอ้าว ถ้างั้นเปลี่ยนเป็นห้าห้า ผมไม่รู้ว่าจะเล่นกับใครนะ ระหว่างมิสเตอร์เกมกับมิสเตอร์กล้องนะ ช่วยกันคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะ เฮ้ยเกิดอะไร เน็ต lag อ่ะ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย โอเคมาเลย นี่นะ นี่คือหน้าเซิร์ฟนะ นี่นะหน้าเซิร์ฟ ผมจะมาแนะนำเซิร์ฟแค่นี้นะ ขอขอบคุณไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ